อากาศสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับผมวันนี้นะครับอยู่ช่องสับขาเล่าผมวันนี้มีแนวทางตัวเน้นมาอีกหนึ่งคู่นะครับผมเป็นศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะครับระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมเตะกันเวลานะครับตี 3 นาฬิกานะครับผมฟอร์มการเล่น5นัดหลังล่าสุดนะครับของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับชนะไป3ครับแพ้ไป1เสมอไป1นะครับนัดล่าสุดนะครับศึกแดงเดือดครับเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา0-0ครับผมส่วนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม5นัดล่าสุดนะครับชนะไป3ครับเสมอไป1แพ้ไป1ครับผมส่วนทางด้านนัดล่าสุดนะครับชนะวูฟแฮมตันมา3-0ครับผมส่วนทางด้าน head to head ทั้ง10นัดที่เคยเจอกันทั้ง2ทีมนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะเวสต์แฮมไป8นัดครับผมเวสต์แฮมเอาชนะมาได้เพียง1นัดนะครับแล้วก็เสมอกันไป1นัดครับผมคู่นี้นะครับมองแนวทางไปที่สกอร์สูงกันลิเวอร์พูลได้เลยครับหวานเจี๊ยบไปแน่นอนครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดเห็นชอบแนวทางนี้นะครับชอบไปจัดขัดก็สวนได้ครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับปัดขวาและ add ไลน์ไม่ได้เลยครับมีชุดโครงการตัวเน้นตัววีบอลสดสูงแรกนะครับผมหวานเจี๊ยบกันทุกวันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับชอบไปจัดขัดก็สวนสวัสดีครับ